Hi guys <laughs> กลับมาอีกครั้งกับลองรีวิว by แม่หมีค่ะ วันนี้กลับมาพร้อมความสดใสซาบซ่าซุ่มซ่าม เอ๊ะซุ่มซ่ามน่าจะไม่ใช่ วันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ Jarritos right baby Jarritos
Jarritos.
Jarritos Jarritos อ่านว่า Jarritos นะจ๊ะ ไม่ใช่ Jarritos
Otro gato.
ภาษาละตินเนี่ยเขาจะอ่านตัว J เป็นตัว H นี่ วันนี้แม่หมีซื้อมาเป็นแพ็คเลย แพ็คนี้เป็นแพ็ค Winter Fiesta Pack นะคะ ก็คือเป็นปาร์ตี้แพ็กเกจนั่นเอง ดูซิว่ามันมีรสอะไรบ้าง Jarritos เนี่ยมันจะเป็นน้ำอัดลมสัญชาติเม็กซิกันนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง รสชาติด้วยกัน แพ็คเนี้ยตกสนนราคาอยู่ที่ แปด เหรียญเก้าสิบ นี่แหละค่ะ แปด เหรียญเก้าสิบ เซนต์โดยประมาณ ก็ตกขวดละประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนต์เนาะ อย่าอย่าคิดเยอะเลยแม่หมีตกเลขเนาะ ดูซิมันจะมียังไงบ้าง สีสันดูน่ากินเหมือนกันเนาะ อันนี้ tamarind โอ้ กว่าว่ารสฝรั่ง นี่อะไรอะ lime Mandarin สตรอเบอรี่ โอเค เกรปฟรุต fruit punch mango ดูซิมันจะเหมือนมะม่วงบ้านเราเปล่า นี่อะไรคะ Mexican Cola อืม passion fruit pineapple โอเคจ้ะ เรามาลองชิมรสชาติกันดีกว่า เดี๋ยวแม่จะชิมทีละรสนะ มีทั้งหมด สิบสอง รส โอ้โห น้ำอัดลมอะไรทำไมมันมีรสชาติเยอะขนาดนี้แม่เจ้า โอเค แล้วแม่จะเรทให้ สาม อันดับที่แม่ชอบมากที่สุด เดี๋ยวมาลองชิมกัน เริ่มจากรส basic basic ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้น่าจะปลอดภัยสุด น่าจะ safe สุด สตรอเบอรี่ สีแดงสดใส สู้ซ่ามาเชียวเนาะ มาชิมสิอุ้ย แก๊สเยอะเหมือนกันนะเธอดูสิ กลิ่นสตรอเบอรี่อ่อนๆ มาเลยเนาะ นึกถึง เยลลี่สตรอเบอรี่ มาชิมกัน ทำไมฉันนึกถึงดีโด ดีโดบ้านเราแต่ซ่า รสชาติสตรอเบอรี่อ่อนๆ รสแบบบางๆอ่ะ Jarritos แต่แก๊สเยอะนะเธอ แก๊สเยอะ แต่เหมือนดีโด ดีโดรสสตรอเบอรี่ไปหากินที่บ้านเราได้ แล้วก็ไปใส่โซดาลงไป ใช่เลยอ่ะ อืมอ่ะลองกันนะ มาลองรสต่อไป basic ก่อน อันนี้รส lime มะนาว เธอจ๋าถ้ายินเสียงอะไรไม่ต้องตกใจเสียงลูกฉัน <laughs> โอเค เอ้ย อันนี้เหมือนสไปรท์ The lime famous uh flavor taste like Sprite, baby. Yeah, it's like Sprite. Sprite หรือ Mountain Dew อันเนี้ยอ่า Lime is taste like a Sprite รสชาติเหมือนกับ Sprite แต่ว่าออกไปทาง Mountain Dew มากกว่าจะพูดว่าไง อีกที Mountain Dew มากกว่า อืม แต่รสชาติมะนาวมะนาวชัด ชัดกว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันรสชาติบางมาก ไม่ค่อยหวาน แต่ว่ามันมันแบบจางๆ แต่อันเนี้ยคือรสชาติมันเข้มขึ้นมาหน่อย เออ อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยโอเค อ่ะแล้วต่อไป passion fruit passion fruit not put <laughs> รสเสาวรสเรามาชิมกันจ้ะอ๋อ this one taste passion fruit super super passion fruit เลยอะเปิดออกมาใช่เลยแต่ว่าไม่ค่อยชอบอะงำงำงำมันเป็นเปรี้ยวอ่อนๆ แต่ก็ได้กลิ่น passion fruit เยอะอยู่เหมือนกันนะ อืม passion fruit อะคนรัก passion fruit น่าจะชอบ passion fruit passion fruit ไม่รู้จะพูดคำไหน <laughs> อันนี้อะไรอ่ะรสมะม่วง เธอจ๋า เนี่ยฉันหวังมากเลยนะว่ามันจะอร่อย มันไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราอะมะม่วงไงวะ คิดก่อนนะ Mango มันคงไม่ไม่ใช่มะม่วงประเทศไทยอะเนาะ ก็เหมือน mango เม็กซิกันนี่แหละ แต่แบบรสชาติมันไม่ไม่ หรือกิน passion fruit มาก่อนแล้วมันกดรสชาติมะม่วงเนี่ยอ้ำไม่ก็ชอบอะไม่รู้ <laughs> อ่ะ มาลองรสนี้บ้าง แมนดารินรสส้ม เออ อันเนี้ยกลิ่นส้มออกมาก่อนเลย อันนี้ดี อันนี้ดี เธอ น่าจะรอด มันก็คล้ายๆแฟนต้านะ แต่มันมีกลิ่นส้มมากกว่า อืม เออ อันเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นส้ม แต่ว่ากลิ่นส้มบางๆ ไม่ได้กลิ่นส้มหนาอะไรมาก เออ เออ รสชาติแปลกใหม่ เธอ ฉันขอล้างปากหน่อยได้ไหม ฉันรู้สึกว่าเสาวรสอยู่ในปากฉัน โอเค มารสชาติต่อไปกันดีกว่า อ่ะ สับปะรด รส pineapple ฉันว่ามันเยอะเกินไปไหมเนี่ย สิบสองรสเนี่ย มีกลิ่นสับปะรดอ่อนๆ เออ อันนี้ก็ เออ อันนี้กลิ่นดี
O la cruz.
อืม
Sí, la cruz.
มีกลิ่นสับปะรดอ่อนๆ ตอนที่เลออ่ะ มันอึก
Sí, la cruz.
มันเลอเบิร์บอ่ะ แล้วมันมีกลิ่นสับปะรดตุ้งออกมาอ่อนๆ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็โอเค
No, ¿qué? ¿No?
รส watermelon แตงโม มาดูกัน เป็นไงนะ
Ajá.
โอ้ย เหมือนลูกอมอ่ะ
Más.
เหมือน เหมือนลูกกวาดกลิ่นขนมขนมขนมหวาน เออ วอเตอร์หวานขึ้นมาเลยอ่ะ
Eso, eso, más. Quisiera.
อืม กลิ่นแตงโม แต่ก็คือ มันเหมือนขนมบาง อย่าง ตอนเด็กที่กินอ่ะ
Nina, Nina. Ah,
แต่ แต่นึกไม่ออกว่าขนม อะไรที่มันจะมีกลิ่นแตงโมอะ
Hello Kitty.
หมากฝรั่ง เธอหมาก
La nena.
หมากฝรั่งที่เปลือกมันเป็น เป็นแตงโม แล้วเคี้ยวข้างในมันจะเปรี้ยวๆอ่ะ อันเนี้ย
La nena.
อันเนี้ยใช่เลย อันเนี้ยเหมือนเลย หาเคี้ยวได้
La nena. Hello Kitty.
สมัยฉันเป็นเด็ก อืม แต่ว่าก็ฉันก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ <laughs> อ่ะ รสต่อไป
Uh-oh.
Fruit Punch
Yeah. Oh,
อืม ไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นเลยอ่ะ
está, está tiburón.
นะ try
Tiburón. Paw Patrol.
ทำไมรู้สึกเหมือนมันเป็นกลิ่น
Allá.
มีแค่รสชาติเปรี้ยวๆ
Pinocchio. Mamá.
แต่ว่าไม่ค่อยได้กลิ่นของฟรุตพันช์เท่าไหร่
Pinocchio.
มันมันจางๆเนาะ
Pinocchio.
อืม มีกลิ่นฟรุตพันช์นิดนึงอ่ะ แต่บางๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหนักมาก
Oli, Oli, Oli.
เริ่มละ ลมตี
Ah, nena, nena,
อ่ะรสต่อไป
nena.
Mexican Cola มันจะเป็นยังไงเนาะ Mexican Cola มันจะต่างจากโคคาโคล่าบ้านเราไง
Hello.
ก็เหมือนโคลาธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ก็เหมือนรสน้ำโค้ก
Hello Kitty, Lisa.
Gato? Esa?
เหมือนโค้ก
Mono?
เฮ้ยเลย มันเยอะเกินไป เนี่ย
Hello Kitty?
เหมือนโค้กแต่รสชาติเบาอ่ะ
Have little bunny?
ถ้าเป็นบ้านเรามันรสอะไรวะ
Have little bunny?
เหมือนเหมือนโค้กของรสรสน้ำจรวดอ่ะ
Nene? Nene?
เออเหมือนเหมือนโคล่าของของน้ำจรวดบ้านเราอ่ะ
Nena? Nena? Also? Me?
ไม่ต้องถ้าอยากกินไม่ต้องมาหาซื้อไกลถึงอเมริกาหรือเม็กซิโก
Uh,
ไปที่
Nena?
ตลาดนัด ซื้อน้ำจรวดมากิน
Okay, good job.
โอ้ตอนนี้ท้องเริ่มแบบ
Bravo,
อยากจะเรอเอิร์กมากเลย
Bravo, Nana.
อ่ารสสุดท้าย สุดท้ายแล้ว Tamarind รสมะขาม เธอ หลังจากที่ฉันรสเจอรสประหลาดประหลาดมาหลายตัว ฉันรู้สึกว่า ฉันจะรอดไหมกับน้ำมะขามนี้ มันจะออกมาเป็นมะขามเปียกหรือยังไง เคยกินไหมมะขามเปียกใส่โซดาอ่ะลอง เฮ้ย ไม่ค่อยมีกลิ่นมะขามเนาะ เออแปลกดี <laughs> เอ้ย มันไปได้ อันนี้มันไปได้ โอ๊ย แต่แม่เลอเอิบแล้วตอนเนี้ย โอเค เราเราจะมาเรทรสชาติที่แม่ชอบกันดีกว่าเนาะ เอาจริงๆแล้วที่ที่ลองมาทั้งหมดทั้งมวลของ Jarritos เนี่ย <laughs> มันมีความรู้สึกว่า มันเป็นน้ำอัดลมที่ซ่า มากกว่าหวาน เออ มันมันจะไม่ได้เหมือนพวกโคคาโคล่าหรือสไปรท์ หรือเป๊ปซี่ที่มันหวานหวานน่ะ มันมันก็คือหวานเบา หวานหวานเบาแต่ไม่ใช่เบาเหมือนเหมือนพวกซีโร่นะ มันคือหวานลดระดับลงมา แต่ว่ามีความ มีความซ่า คิดว่าก็ก็โอเค แต่ถามว่าจะซื้อกินไหมก็คือคงเลิกรสชาติน่ะ อี <laughs> ฝรั่งอะทิ้งไปเลยเธอ แม่ไม่ไหว แม่ขอบาย โอเค เลือกรสชาติที่แม่คิดว่าแม่โอเค แม่ชอบ อันดับหนึ่งเลยแม่ชอบ อืมแม่คิดว่าเกรปฟรุต อันดับหนึ่งแม่ว่า <laughs> เลอเบิบช่วยด้วย <laughs> พูดไม่ได้ แม่ชอบเกรปฟรุตเออแม่ว่ารสชาติมัน มัน มันเข้มขึ้นมาหน่อยอะ่ะมันมันเหมือนพวกสไปรท์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันมีความเปรี้ยวความรสชาติที่เด่นขึ้นมาหน่อย รสที่สอง แม่ชอบอันนี้ น้ำสับปะรด เออ มันมันก็แปลกดี มัน มันอ่อน อันนี้กลิ่นสับปะรดมันอ่อน อ่อนจริง ๆ แต่ว่าเวลากินแล้วเออ มัน มันก็โอเคอะมันชื่นใจดี มันหวานเบาๆ เออ หวานเบาๆ แต่มีกลิ่นสับปะรดซ่าๆอะไรเงี้ย เออ ไม่ชอบ อันที่สามพูดยากจังเลยอะ tamarind มันก็อร่อยแปลกๆดี แต่แต่แต่ lime เนี่ยมันก็รสชาติแบบพื้นฐานนะเธอ ต้องใช้คำว่าพื้นฐานเนาะ ต้องใช้คำว่าพื้นฐานทั่วไปที่มันควรจะมีในน้ำอัดลมกลิ่น lime ก็คือสไปรท์เออ อันเนี้ยมันมาตรฐานทั่วไป แต่ว่าแม่รู้สึกว่าโอเคสำหรับให้มันอยู่อันดับสามคู่กับ tamarind มันเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับแม่นิดนึงอ่ะ มันมันเหมือนน้ำมะขามเปียกใส่โซดาที่กินแล้ว เอออร่อยเฮ้ย อร่อยดีอะไรเงี้ย ก็เลยให้มันเป็นอันดับสามตีคู่มากับเจ้า lime นะคะ ส่วนเจ้าโคคาโคล่าเนี่ยทำไมไม่ให้มันเป็น มันเป็นหนึ่งในสาม เพราะว่ามันหากินได้ทั่วไปอ่ะเธอ เออ มันมันหากินได้ทั่วไป แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ฉันคิดถึงบ้านคิดถึงน้ำจรวดบ้านฉันก็ตาม แต่ว่าฉันก็ไม่ให้เธอติดอันดับหรอกเสียใจด้วยนะ <laughs> และอันดับสุดท้ายเลยที่คุณไม่ควรซื้อ ที่แม่ไม่แนะนำเลย ฝรั่งรสชาติมันเกินเกินเยียวยาสำหรับแม่เนาะเออ <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมีด้วยนะจ๊ะ แล้วถ้าอยากให้แม่หมีอ่ะลองชิมอะไรหรือลองรีวิวอะไรให้ดู ก็คอมเมนต์มาได้เลย แม่หมีชอบอ่าน please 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 คอมเมนต์ให้แม่หมีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับ ห้าสิบหก Subscribe ที่ Subscribe เป็นแฟนเพจกัน <laughs> ดีใจกว่าได้ หนึ่งแสน Subscribe อีก <laughs> โอเค bye bye
Yes. ทำงานกันเป็นครอบครัวนะคะ แม่แม่ลองแล้วพ่อก็ปิด แม่ตาลินก็ taste different ดีนะป๊าป๊าเออ
Oh yeah, tamarind.
tamarind
Good.
ก็โอเค It's like I look like a tamarind that eat at your sister house.
Oh really? Tastes like that?
Yeah, but put the soda.
Ah, good.
Ah, tamarind okay,
Ah,
but bad is guava.
I bet.
Guava and passion fruit.
Bet.
Passion fruit because it it have like a unique it have unique taste too much.
Yeah. Yes.
Mm.
I open it.